สายซิ่งอย่างพวกเราอ่ะไม่มีใครมาตามใจหรอกวัยรุ่นมีแต่จ่าเท่านั้นแหละที่ตามจับโอ้โหเจ็บจี๊ด สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด หนึ่งร้อยสิบ ไอ บล็อกเครื่องตัวเก่าห้าสิบสามมิลยอดฮิตนะครับผมสเปคยอดฮิตเลยไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่นะครับผมตั้งแต่ เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า เลย เป็นชุดสเปคเริ่มต้นที่ยอดฮิตแล้วก็ขายดีมาตลอดเลยนะครับห้าสิบสามมิลวาล์วเดิมเดี๋ยวมาดูเรื่องความขี้โกงของมันก็คืออะไรรู้ป่ะมีสองอย่างหลักๆเลยก็คือมันจะอยู่ที่ สองจุดแปด บาร์แต่รถของ ไอตัว เอส สาม เนี่ยขี้โกงนะมันจะอยู่ที่ สองจุดแปด บาร์ถึงสาม บาร์แน่นอน มันเพิ่มมา ศูนย์จุดสอง เนี่ยมันเยอะมากนะสำหรับรถเนี่ยมันเยอะมากทำให้กล่องเนี่ยตัดช้าลง กล่องมันมีรอบเพิ่มมาประมาณสามร้อยอ่ะ ลองคิดดูสามร้อยอ่ะมันตัดช้ากว่าสามร้อยมันเยอะมากนะ สามร้อยเนี่ยมันได้ความเร็วของของรถเนี่ย โอ้โหเยอะนะความเร็วของรถนะนะครับสามถึงห้าเนี่ยความเร็วถึงสามถึงห้านี่ทำให้ชนะได้เลย บางอย่างบางคนไม่เข้าใจนะว่าของทำเหมือนเขาจริงแต่ทำไมวิ่งไม่ได้เหมือนเขาอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยว่า รถเราเนี่ยทำเหมือนกันจริงอ่ะแต่ว่าทุกอย่างถ้ามันไม่ลงตัวแล้วอ่ะ นะครับมันวิ่งไม่ได้นะครับจะเอาของของถูกๆมาเทียบกับของช่างที่เขาทำรถ รถแข่งรถบ่อยๆทำรถอะไรเนี้ยมันก็ต่างกันนะครับมันต่างกันเพราะว่าเขามีตัวเลขหมดนะครับราคาของมันก็เป็นเรื่องปกติมาตรฐานอยู่แล้ว สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด หนึ่งร้อยสิบ ไอ บล็อกเครื่องตัวเก่าห้าสิบสามมิลยอดฮิตนะครับผมสเปคยอดฮิตเลยไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่นะครับผมตั้งแต่ เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า เลย เป็นชุดสเปคเริ่มต้นที่ยอดฮิตแล้วก็ขายดีมาตลอดเลยนะครับห้าสิบสามมิลวาล์วเดิมเดี๋ยวมาดู guideline ว่าแนวทางการต่อยอดนะครับผมจะเพิ่มใบวาล์วเป็นยี่สิบหก ยี่สิบสองหรือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสองนะครับผมหรือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามได้เลยในชุดเดียวกันเนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหนและถ้าเป็นรถ เอส สาม นะครับจะใส่แคม เอส สี่ ต้องแปลงอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดู guideline แบบครบๆเลยนะแบบจบๆเลยแล้วก็ชุดนี้นะครับผมเป็นชุดที่ยอดฮิตไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีก็แล้วแต่นะครับก็เป็นอุปกรณ์การเรียนที่เริ่มต้นนะครับผมสำหรับสายซิ่งเลยว่ามันต้องมีนะครับผม จี พี เอส อ่ะหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับผมถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบอยู่ประมาณนี้อยู่ที่ body รถน้ำหนักคนนะครับยืดอยู่ประมาณนี้นะครับบางคนก็ไล่ จี พี เอส ได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ของชุดนี้ครบเลยน้องคนนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าของมันมีอะไรบ้างนะนะครับชุดนี้อ่าไปที่จันทบุรีนะครับถามปุ๊บโอนปั๊บถามปั๊บปั๊บโอนปุ๊บปุ๊บเลยวัยรุ่นโคตรตึงนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างรายละเอียดของแบบครบๆนะครับผม สายซิ่งอย่างพวกเราอ่ะไม่มีใครมาตามใจหรอกวัยรุ่นมีแต่จ่าเท่านั้นแหละที่ตามจับโอ้โหเจ็บจี๊ด มาเรามาลุยแบบด่วนๆเลยเพราะรายละเอียดของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ บล็อกเครื่องตัวแรกมีความตุกติกและขี้โกงเหลือเกินนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันตุกติกมากแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวมาลุยกันแบบด่วนๆเลยอันนี้จะไป นี่จันทบุรีนะครับถามปุ๊บโอนปั๊บถามปั๊บปั๊บโอนปุ๊บปุ๊บน้องคนนี้โคตรตึงโคตรอันตรายเลยนี่นะครับโอเคมาลุยกันแบบด่วนๆเลยเดี๋ยวบอกตั้งแต่วาล์วเดิมแล้วก็วาล์วยี่สิบหก ยี่สิบสองนะครับผมยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสองนะครับหรือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามแต่อาจจะใหญ่หน่อยนึงแต่อยู่ที่การทำมุมฝานะครับเดี๋ยวมาบอกให้หมดเลยว่ารายละเอียดในการไล่มันมีอะไรบ้างนะครับผมและของโดยรวมต้องมีอะไรบ้างนะครับโอเคมาอันนี้ก็จะเป็นเสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบเลยนะครับ นี่เป็นเสื้อปอกสักๆเงาเงาพี่พูดคำนี้มาไม่ต่ำกว่าแปดปีอะนะครับทำเกี่ยวกับการทำวิดีโอเนี่ยว่าปอกพี่ใช้แบบนี้แล้วก็หลายๆช่างทุกคนทั่วไปก็คือใช้แบบนี้แล้วก็ห้าสามห้าสี่ใส่แข้งเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็ลูกอันนี้จะแพงกว่าสี่ร้อยนะครับเพราะมันเป็นลูกทรงโพสเป็นลูกแต่งเลยนะเอามาปาดหัวลบวาล์วนะครับแล้วก็อ่าแคม มันใช้ทั้งหัวนูนและหัวแบบนี้นะอยู่ที่ว่าเราไล่เบ้าฝาแบบไหนด้วยและแคมแบบไหนด้วยหัวฉีดอะไรด้วยน้ำมันอะไรด้วยนะครับอันนี้จะเป็นแคม เอส สี่ ที่แปลงใส่ฝา เอส สาม แล้วนะครับเดี๋ยวมาบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นสปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวจบเลยคนรถญี่ปุ่นนะครับไม่ต้องไปซ้อนตัวในแล้วใส่ได้เลยนะครับรีเทนเนอร์เล็บวาล์วใส่ของเดิมได้หมดเลยไม่ต้องแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรือน ซี พี อาร์ ครบชุดนะครับผม ใส่ได้เลยเหมือนกันทำให้เรียบร้อยแล้ว คอรีดแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับแป้นแมกกาไลท์กันความร้อนทากาวทั้งสองฝั่งบางๆพอใส่ได้เลยซีลกั้นวาล์วแถมให้หัวฉีดหนึ่งหัวประกันฝาทองแดงน้องต้องมีนะครับแล้วก็อ่าประกันตีนเสื้อกระดาษสำหรับชักเดิม ท่อนล่างเดิมต้องมีแล้วก็อ่าข้อเนี่ยก้านเนี่ยดูให้ดีว่าสึกหรอเสียหายหรือเปล่าถ้ายังใช้ได้โอเคอยู่ก็ใส่ได้เลยนะครับเพราะอันนี้มันรถมันนานแล้วตั้งแต่ปี สองพันเก้าอ่ะมันนานนะกี่ปีวะเนี่ยเยอะเออนับไม่ถูกเลยนะครับแล้วก็ทีนี้อ่าเรื่องแคมถามว่าทำไมถึงไม่ใช้แคม เอส สาม ตรงรุ่นของมันของที่ร้านก็มีแต่ว่าตัวเลือกเบอร์แคมมันน้อยกว่าที่เป็น เอส สี่ ที่เป็นบล็อกครึ่งตัวใหม่ไอ้ไอ้ที่เป็นบล็อกครึ่งตัวกลางอะนะครับผมไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดนะ นะครับ มันมีเยอะกว่า ซึ่งแน่นอนเบอร์มันเยอะเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่เราจะมีตัวเลือกเยอะจะเป็นรถทิปดันโลใช้งานรถแข่งรถเชงแน่นอนมันตัวเลือกเบอร์มันเยอะกว่าและทำไมถึงไม่พัฒนา M แคม เอส สาม แน่นอนจำนวนรถมันน้อยนะครับมันไม่คุ้มค่ากับการทดลองคนก็เลยมาเปลี่ยนเป็นฝา อ่า เอส สี่ เลยหรือบางคนก็เป็นแคมสำหรับวาล์วสำหรับงบน้อยสำหรับวาล์วเดิมนะครับทีนี้มาเรื่องฝาสูบเอาวาล์วเดิมก่อนเบ้าฝา นะครับผมเอางี้ก่อนนะครับวาล์วเนี่ยวาล์วเดิมถ้าเพิ่มวาล์วเบ้าฝาก็ต้องให้ได้ห้าสิบสามตามขนาดลูกสูบพอทางเดิน ไอ ดี ไอเสียข้างละ หนึ่งจุดห้า มิลทั้ง ไอ ดี ไอเสียเลยหรือ ไอ ดี ยี่สิบห้า ไอเสีย ยี่สิบสอง ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเพิ่มวาล์วหรือไม่เพิ่มวาล์วนะ อ่าทีนี้อ่าฝาเนี่ย ถ้าห้าสามควรจะเป็นวาล์วอะไรดีวาล์วเดิมได้นะครับผมหรือวาล์วยี่สิบหก ยี่สิบสองเนี่ยดีสุดแต่บางคนก็ใส่ยี่สิบสองไอ้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามเนี่ย หลบวาล์วจะยากหน่อยหนึ่งนะครับแต่มันอยู่ที่ทำมุมแคมอีกนะครับไอ้มุมมุมหลอดอะหลอดวาล์วเนี่ยว่าทำแบบไหนถ้าทำชิดเข้ามาในก็ ใส่ได้แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามเนี่ยหรือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสองเนี่ยควรจะเป็นห้าสี่จะดีกว่านะครับ สำหรับ ห้าสาม เนี่ยเน้นแค่วาล์วเดิมกับวาล์วยี่สิบหก ยี่สิบสอง ดีสุดง่ายสุดนะครับในการไล่สำหรับคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการ modify รถเยอะมันจะหลบวาล์วง่ายแล้วโอกาสวาล์วชนมันจะน้อยอ่าง่ายๆเลยทีนี้มาเรื่องแคมนะครับแคมสิ่งที่ต้องต้องเตรียมก็คือสำหรับฝาเดิมนะ เฟืองแคม น้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทักบอกน้องอีกทีว่าน้องจะเอาหรือเปล่าแต่น้องต้องใช้นะเฟืองแคม แล้วก็น็อตยึดแคม สิ่งสองอย่างที่ต้องเตรียมอย่างอื่นใช้ของเดิมได้ลูกปืนแคมก็ใช้ของเดิมได้เหมือนกัน ทั้งตัวตัวแรกและตัว เอส สี่ เหมือนกันใช้ได้นะครับ ทีนี้สมมติถ้าวันใดวันหนึ่งเราจะเปลี่ยนเป็นฝา เอส สี่ ล่ะ จะเป็นวาล์วอะไรก็แล้วแต่ตามที่บอกข้างต้นมาเนี่ย ฝาเนี่ยถ้าเป็น เอส สี่ เมื่อไหร่อ่ะนะครับผม มันจะมีกระดึงวาล์วเนี่ยจะมีสลักยึดกระดึงวาล์วถ้าถ้าไอดีไอเสียเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเพราะว่าตัวมันจะมีตัว เอส สี่ มันจะมีตัวที่ยึดน็อตแล้วรูไม่ตรง รูมันไม่ตรงถ้าเราแบบว่าใส่ใส่มันใส่ได้แหละแต่ว่าถ้าไม่มียึดน็อตเนี่ยมันจะวิ่ง มันจะเขย่าได้อาจจะทำให้เครื่องยนต์เรามีเสียงได้อันนี้สำคัญนะครับ นะครับแค่นั้นเลย ไม่ต้องมีอะไรลึกซึ้งยากกว่านั้นเลยนะครับท่อล่างเดิมระบบชุดคลัตช์ต้องมีอยู่แล้วงบน้อยก็หวีกดแผ่นกดแต่งนะครับผมนะครับก็ได้งบน้อยหลักร้อยของที่ร้านก็มีมีทุกอย่างจริงๆอ่ะนะครับหรือว่าอ่าถ้าเราเหลือหน่อยก็คลัตช์ร้อยยี่สิบห้าใส่ร้อยสิบไอพันสี่รวมส่งเฟืองแท้ทำนะครับเซ็ตค่าสปริงให้เรียบร้อยจบเลยแบบนั้นก็ได้ จะลูกขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เซ็ตให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งถ้ามีงบก็ต้องมีนะครับ แต่ต้องเลือกของดีๆหน่อยนะเพราะของที่ร้านเนี่ยใช้มากี่หลายปีไม่เคยมีปัญหาเพราะว่า service แน่นอนอยู่แล้วของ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 ที่ร้านนะไม่เคยมีปัญหานะเพราะว่าผมซีพี่เนี่ยซีเรียสเรื่องนี้เหลือเกินเรื่อง เรื่องอะไรเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้เกิดปัญหานะครับเพราะว่ามันมันเหนื่อยอ่ะนะครับ พยายามจะเป๊ะที่สุดนะครับแล้วก็อ่า เรื่องความขี้โกงของมันก็คืออะไรรู้ป่ะมีสองอย่างหลักๆเลยก็คือนะครับ ปั๊มติ๊ก เสื้อปั๊ม ถ้ารถ เอส สี่ เนี่ยมันจะอยู่ที่ สองจุดแปด บาร์แต่รถของ ไอตัว เอส สาม เนี่ยขี้โกงนะมันจะอยู่ที่ สองจุดแปด บาร์ถึง สาม บาร์แน่นอน มันเพิ่มมา ศูนย์จุดสอง เนี่ยมันเยอะมากนะสำหรับรถเนี่ยมันเยอะมากทำให้กล่องเนี่ยตัดช้าลงแล้วก็ช่วงท้ายเกียร์ มันก็ยังไปได้อีกแบบลื่นๆไงมันยังลากรอบได้อีกแล้วก็สิ่งที่สองก็คือกล่องกล่องมันมีรอบเพิ่มมาประมาณสามร้อยอ่ะลองคิดดูสามร้อยอ่ะมันตัดช้ากว่าสามร้อยมันเยอะมากนะ สามร้อยเนี่ยมันได้ความเร็วของของรถเนี่ย โอ้โหเยอะนะความเร็วของรถนะนะครับสามถึงห้าเนี่ยความเร็วถึงสามถึงห้านี่ทำให้ชนะได้เลยและเกียร์ต่อเกียร์นะครับของการอ่าเข้าเกียร์เนี่ยกล่องอ่ะมันตัดแบบไม่เหมือนทั่วไปถ้า S รถ เอส สี่ มันจะตัดปื้นตึ้งตึ้งตึ้งใช่ป่ะแต่รถนี้มันจะตึ้ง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 ซึ่งมันหน่วงกว่าทำให้มันไม่ใช่หน่วงให้รถช้านะมันหน่วงให้หัวกล่องตัดช้าทำให้รถเนี่ยทะยานออกไปได้อีกอ่ะมันก็ตึ้งตึ้งตึ้งไปได้อีกอ่ะโอ้โหโคตรขี้โกงอันนี้คือความตุกติกของมันเลยที่ เอส สาม มันมีนะครับผมแต่ข้อกำกำหนดของมันก็คืออย่างที่บอกแหละส่วนมากคนจะแปลงเป็น แปลงหมดแต่เมื่อเราแปลงเมื่อไหร่อ่ะเรา remap ได้เมื่อไหร่เราจูนได้เมื่อไหร่ทุกอย่างก็คือเท่ากันหมดแล้วนะครับผมปั๊มติ๊กเปลี่ยนได้เท่าไหร่มันก็คือทุกอย่างก็คือเท่ากันหมดแล้วแต่เราต้องเข้าใจว่าอันนั้นคือในการแข่งขันทุกรายละเอียดมันไม่สามารถจะโกงได้เขาบอกว่าต้องใช้ body ของ เอส สาม เสื้อปั๊มเดิมด้วยนั่นเราก็ใช้เขาก็ใช้ของเดิมจริงไง แต่ว่าเขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้โกงอะไรเนี่ยซึ่ง Honda เขาทำมาอย่างนั้นนะครับบริษัท Honda เขาทำออกมาแบบนั้นซึ่งมันเป็นข้อได้เปรียบในตัวตัวนั้นของมันนะครับโดยอัตโนมัติเลยนะครับคิดง่ายๆแค่นี้เลยนะไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ประกอบเสร็จเนี่ยระยะวาล์ว ไอ ดี ไอเสียเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์แปด ทั้ง ไอ ดี ไอเสียเลยนะครับแล้วก็อ่า ถ้าน้องมีระบบชุดคลัตช์เนี่ยก็อ่าตั้งหน้าคลัตช์อะไรใหม่ให้เรียบร้อยเพราะว่าบางคนอ่ะใส่แผ่นคลัตช์แต่งอะไรเรียบร้อยแล้วจะของเดิมของแต่งแล้วแต่ก็ขี่เลยไม่ได้ตั้งคลัตช์ต้องตั้งคลัตช์ต้อง warm คลัตช์หน่อยนะครับต้องเหยียบหัวเกียร์เล่นหน่อยนึงให้น้ำมันวิ่งหน่อยไม่นั้นเดี๋ยวมันโอกาสผ้าคลัตช์ไหม้มันมีแล้วผ้าคลัตช์เนี่ยสมควรที่จะต้องแบบว่าชุบน้ำมันเครื่องใหม่แล้วก็ให้ประกอบอันนี้จะดีที่สุดมันจะเป็นการ save เครื่องยนต์ได้ดีที่สุดอันนี้คือ guideline น่าจะบอกหมดเลยนะส่วนสเตอร์นะยึดไว้ได้เลยนะครับสิบสี่ ยี่สิบแปดยึดไว้ได้เลยนะครับผมความเร็วก็หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบสองอยู่ประมาณนี้อยู่ที่ body ลดน้ำหนักคนละตัดก็ลงตัดก็ลงสเตอร์หลังไปแค่นั้นง่ายๆจะได้ความเร็วอยู่ที่ว่าไลฟ์สไตล์บางคนเขาไม่ได้หมอบไงนะครับก็ขึ้นสเตอร์เอานะครับแล้วก็ท่อเนี่ยอย่างน้อยคอท่อก็ อ่า ยี่สิบเจ็ดเดินยาวเลยก็ได้นะครับผมหรือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับเข้าจุก สามสิบไซส์ท่อสามสิบ สามสิบสองประมาณนี้ออกจุกก็สามสี่ สามสิบแปดนะครับผมประมาณนี้ก็วิ่งได้อยู่ที่เราผ่าอะไรอีกหมกกองไม่หมกกองก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เลยเพราะว่าของชุดของที่ร้านเนี่ยจะหมกกองพี่จะถามก่อนว่าเอาหมกกองไหมไล่น้ำมันอะไรนะครับผมท่อผ่าแบบไหนเพราะว่ามันส่งผลเรื่องการ remap หรือการจูนหรือบางคนไม่ได้จูนก็ ส่งผลเรื่องหัวฉีดเหมือนกันไม่นั้นเดี๋ยวน้ำมันหนาไปบางไปนะครับคือหลักๆก็คือ ทุกอย่างก็ต้องมีตามครบอย่างที่พี่บอกยังไงแล้วก็วิ่งได้แล้วก็เร็วนะครับบางอย่างบางคนไม่เข้าใจนะว่าของทำเหมือนเขาจริงแต่ทำไมวิ่งไม่ได้เหมือนเขาอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยว่า รถเราเนี่ยทำเหมือนกันจริงอ่ะแต่ว่าทุกอย่างถ้ามันไม่ลงตัวแล้วอ่ะ นะครับมันวิ่งไม่ได้นะครับจะเอาของของถูกๆมาเทียบกับของช่างที่เขาทำรถ รถแข่งรถบ่อยๆทำรถอะไรเนี้ยมันก็ต่างกันนะครับมันต่างกันเพราะว่าเขามีตัวเลขหมดนะครับราคาของมันก็เป็นเรื่องปกติมาตรฐานอยู่แล้วนะครับก็ส่วนวัยรุ่นที่จะสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ทักทางใดทางหนึ่งพอนะครับ TikTok ช่างตู่วัดหานแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่างตู่วัดหาน WNracing ช่องใหม่ด้วยนะใครติดตามช่องเก่ามาฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับก็รักทุกคนนะ ไปแล้ววัยรุ่นดูทุกคอมเมนต์แหละโจ๊ะโจ๊ะ
Selamat Hari Raya.